สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านและพ่อผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ของเราด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ขอย้ำคำเตือนกันเหมือนเดิมนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือรับชมเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูนะครับ และที่สำคัญนะครับคำเตือนสำคัญคือ ทางช่องเรานะครับไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาด และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับก็เป็นเลขมงคล ซึ่งเลขมงคลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณและสติสัมปชัญญะนะครับ ในการที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ ไม่ใช่ของฮานอยและไม่ใช่ของไทยนะครับ เป็นของลาวพัฒนานะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เป็นวันจันทร์นะครับ วันต่อไปก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก่อนที่จะไปวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูกัน อ่า เรามาดูของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะครับ ผลของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เข้าอีกแล้วครับ เด่นดับมาเหมือนเดิมประกบคู่ทำไมไม่มานะครับ อืม เดี๋ยวมาดูผลกัน <coughs> ผลนะครับ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สอง สอง เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ดับ ดับผมให้อยู่ทั้งหมด สี่ หลักนะครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย ดับหลักละ หนึ่ง ตัวนะครับ ยกเว้นหลักร้อยที่ผมบอกว่าดับ สอง ตัวนะครับ ก็หลายงวดแล้วเนาะสำหรับดับนะครับ ใครที่ชอบดับนะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้น เรามาดูดับครับ ดับหลักพันนะครับ ผมให้ดับ แปด เห็นไหมครับ ผมให้ดับ แปด ก็มาเลขเก้าก็ดับอยู่นะครับ ดับหลักร้อยครับ ผมให้ แปด กับ เก้า ครับ ออกเลขศูนย์นะครับ อยู่ สอง ตัวเลยนะครับ ทีนี้มาดูดับหลักสิบผมให้ดับหนึ่งออกสองนะครับ หลักหน่วยผมให้ดับหนึ่งอีกออกสองครับ มาเบิ้ล มาดูในส่วนของตัวเด่นครับ เด่นตัวเดียวคือเลขศูนย์ ตัวรองมาคือเลขสามนะครับ ศูนย์ครับมาหลักร้อยนะครับ อืม เด่นสามตัวครับ ศูนย์ สาม สอง นะครับ สองครับมาหลักสิบกับหลักหน่วยครับ นี่นะครับ และสี่ตัวก็จะมี ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง เลขหนึ่งมาในส่วนหลักแสนนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอาถึงหลักแสน บางที่เขาก็ดูหกตัวนะครับ ถ้าดูหกตัวก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ เปิด ถ้าดูห้าตัวก็แค่นี้ มีครับห้าตัวก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์ สอง สอง นะครับ ที่เหมือนกันก็คือสามตัวนี้ ศูนย์ สอง สอง นะครับ ศูนย์ สอง สอง แบบสี่ตัวก็จะเป็น เก้า ศูนย์ สอง สอง นะครับ ผมประกบให้ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ไปออก ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ และสามตัวดูครับ ถ้าไม่เบิ้ลมีโอกาสเข้านะครับ ดูผม ศูนย์ สอง สอง นะผมให้ ศูนย์ สอง หนึ่ง ใครจะไปให้เบิ้ลนะครับ ยากนะครับ นะ ก็โอเคนะครับ ทีนี้มาดูของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ผมวันพุธที่ ยี่สิบห้า นะครับ ย้ำว่านี่คือเลขมงคลนะครับ นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับผมถ้าอ่านไม่ออกก็ฟังเอาเด้อนะครับผมนะ มันอาจจะตัวเล็กหรือว่าลายมือไม่ค่อยสลัดสลวยเท่าไหร่นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นวันพุธนะครับ เดือนห้า เดือนพฤษภาคม และก็ปี หกห้า นะครับ อันนี้คือดับนะครับมาดูในส่วนของดับก่อนนะครับ <coughs> ดับหลักพันนะครับ ดูนะ หนึ่ง นะครับผม หลักร้อยนะครับ จะดับตัวไหน หลักร้อยนี่ลุ้นสุดๆนะ เพราะผม ผมเขียนเป็นดับสองตัวนะครับ ศูนย์ และก็สาม นะครับ หลักสิบ สอง หลักหน่วย แปด อืม อ่ะ ทีนี้มาดูเด่นบ้างนะครับ อืม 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 <coughs> นะครับ ศูนย์ครับผม ตัวแรก สามอีกแล้วครับ แต่ศูนย์เด่นมากนะครับ เด่นจริงๆสามตัวมีศูนย์ สาม ศูนย์สาม สองอ้ายมันจะมันจะเป็นอันเดิมไหมเนี่ย ศูนย์สามสอง เด่นจริงนะศูนย์เนี่ย ศูนย์สามสอง อีกตัวหนึ่งนะครับสักครู่ ศูนย์ สาม สอง สี่ วงก่อนเลยตัวเดียวศูนย์ครับ เหมือนเดิมนะครับคำเดิมเหมือนของวันที่ยี่สิบสามเลยนะครับศูนย์กับสามมีโอกาสมาสองตัวศูนย์ สาม สองมีโอกาสมาสองตัวและศูนย์ สาม สอง สอง สี่มีโอกาสมาทั้งหมด สามตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง สี่ เมื่อไหร่จะเปี้ยงป้างสี่ตัวอีกนะครับ ปีนี้เพิ่งสี่ตัวแค่ครั้งเดียวนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สาม สอง นะครับอาจจะสลับหลักกันก็ได้นะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ได้ไปฟิกนะครับเพราะมันเป็นเลขมงคลมันไม่ใช่เลขสูตรที่จะต้องทำหนีตัวดับนะครับผมนะ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ และสอง สาม สี่ นะครับผม นี่ ไม่ได้การันตีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะมันเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรย้ำเสมอนะครับและก็ ย้ำว่าห้ามเล่นการพนัน นะครับ ทุกประเภทนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ